สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตาม Channel พีมานะครับ วันนี้พิมก็จะมารีวิวแกะกล่องนะครับ พอดีว่าสั่งของมาจากเว็บ Lazada นะครับ ก็เลยจะมาแกะให้เพื่อนๆดูกันว่า ของที่สั่งมาจาก Lazada นี่ บรรจุภัณฑ์ข้างในมันเขาแพ็คมาดีไหม หรือว่าของ มีกระแทกไหมกล่องบุบไหมหรือว่า ของมีปัญหายังยังไงบ้างนะครับ แต่ว่าทาง Lazada นะครับก็ ถ้าของมีปัญหานะครับเขาจะรับประกัน มี รับประกันคืนเงินเจ็ดวันกับสิบสี่วันนะครับ แต่ว่าตัวนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ากี่วันนะครับ เดี๋ยวเพียงจะมา แกะให้ดูนะครับว่าด้านใน มันมีของข้างด้านในมันมีปัญหามีรอยบุบอะไรหรือเปล่านะครับเผื่อเพื่อนๆสนใจจะสั่งของกับทางเว็บ Lazada นะครับ ได้มั่นใจ มากขึ้นนะครับ ว่าของของเราไม่มีปัญหานะครับ อันนี้ของที่สั่งมาอยู่ในกรุงเทพนะครับ เป็นบริการส่งด่วน คือสั่งเช้าแล้วก็ตอนเย็นก็ของก็ถึงเลยนะครับ ด้านในก็จะมีใบ เป็นใบของบริษัท Lazada นะครับ แล้วก็ด้านในนะครับ ก็จะมีกล่องแบบนี้ อันนี้เป็นนาฬิกา smartwatch นะครับ ก็คือรุ่น ยู แปด นะครับ เป็นรุ่นที่ยอดฮิตมากนะครับ ซึ่งตอนนี้ใน Lazada ขายอยู่สองร้อยกว่าบาทนะครับ จริงๆมันก็ มันก็ถูกพอสมควรนะครับ เลย มีคนสนใจเป็นอย่างมากนะครับ ช่วงนี้ ครับ ด้านในกล่องก็เป็นแบบนี้ จริงๆรุ่นนี้ออกมาได้ประมาณ สองปี ปีสองปีแล้วนะครับ แต่ว่าก็ด้วยราคานะครับทำให้ยังขายได้ขายดีอยู่นะครับ ราคาสองร้อยกว่าบาทนะครับ มีสีดำ สีน้ำเงิน สีแดง สีขาวนะครับ อันนี้เป็นสีดำ ด้านหลังกล่องก็จะเป็นภาษาจีนหมดเลย เพราะว่ามันเป็นเครื่องของ จีนนะครับ แล้วก็มีรูปนะครับว่าสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ เดี๋ยวมาแกะด้านในให้ดูเลยนะครับ แกะออกมานะครับ ก็จะเห็นตัวเรือนนะครับ สีดำ อันนี้ยังไม่เคยแกะนะครับ เขาเพิ่งมาส่งก็ เปิดรีวิวให้ดูพร้อมๆกันเลยนะครับ ในกล่องไม่มีอะไรเลยครับ มีแค่ สาย ยู เอส บี แล้วก็ไม่มีหัวชาร์จด้วยครับ แล้วก็มีคู่มือ ไม่แน่ใจว่าเป็นภาษาจีนหมดเลยหรือเปล่า อันนี้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ด้านนี้เป็น ภาษาจีนนะครับ แล้วก็ตัว คิว อาร์ Code นี้น่าจะเป็น สำหรับโหลดแอปพลิเคชันนะครับ ไว้เชื่อมต่อกับมือถือนะครับ เรามาดูตัวเครื่องกันดีกว่า ไม่รู้ จะมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับ ยังไม่ได้ลองด้วย ตัวเครื่องนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับ วัสดุตัวเครื่องนะครับ กับราคาสองร้อยกว่าบาท ถือว่าโอเค แต่ว่าสายมัน มันแบบเป็นพลาสติก นิ่มๆนะครับ มันตัวเครื่องก็จะเป็นพลาสติกแววๆนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ ถ้าแกะมันก็จะเป็นสีเทาๆนะครับ อันนี้จะมีฟิล์มติดมานิดนึงนะครับ เป็นฟิล์มหน้าจอ เมื่อเปิดมานะครับ ก็จะเห็น ก็จะมีเมนูนะครับ มีเมนูตั้งค่า แล้วก็ล็อกแบบความปลอดภัยนะครับ แล้วก็แบต แล้วก็ เป็นลิงโทน เป็นนาฬิกาปลุก เป็นเครื่องคิดเลขนะครับ แล้วก็เป็นนับวิ่งนะครับ ก้าววิ่ง แต่ตัวนี้ไม่แน่ใจว่าเปลี่ยนภาษาไทยได้หรือเปล่านะครับ ไม่ได้ ลองด้วย มีบลูทูธ มีสมุดโทรศัพท์ มีโทรออก มีข้อความนะครับ หน้าจอค่อนข้างสัมผัสยากนิดนึงนะครับ แล้วก็มีเล่นเพลงนะครับ น่าจะเป็นผ่านบลูทูธนะครับ แล้วก็มีกล้องนะครับ เป็นรีโมทคอนโทรลนะครับ อันนี้เครื่องคิดเลขตะกี้ปฏิทินนะครับ แล้วก็ เป็นเวลานอนหลับนะครับ อันนี้น่าจะมีลำโพงในตัวนะครับ ทางนี้ก็จะเป็นลำโพงนะครับ ลำโพง แล้วตรงนี้น่าจะเป็นที่ชาร์จ แล้วก็มีช่องไมโครโฟนเล็กๆนะครับ ถือว่า ราคาสองร้อย สองร้อยบาทนะครับ ประมาณสองร้อยเก้าบาท ประมาณสองร้อยสิบกว่าบาทนะครับ ถือว่าคุ้มพอสมควรนะครับ ถ้า สำหรับผู้ที่เริ่มใช้สมาร์ทวอทช์นะครับ ลองซื้อมาใช้ได้ แต่อาจจะไม่ได้ดีเหมือน Moto สามหกศูนย์ แอล จี หรือว่า เป็นของ Sony แบบนี้ไม่ ไม่ ไม่ดีเท่าอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าสำหรับใครที่อยากลองเล่นก่อนก็ลองสั่งได้นะครับ ในเว็บ Lazada นะครับ ราคาอยู่ที่ แหละสองร้อย ประมาณสองร้อยสิบเก้าบาทนะครับ แล้วก็มีส่วนลด โค้ดส่วนลดอีกมากมายนะครับ ลองเข้าไปดูกันได้นะครับ ก็ขอจบรีวิวแค่นี้นะครับ